งสุ่มสงกรานต์นะคะ อันนี้นะคะทุกคนก็จะมีเสื้อนะคะ แล้วก็มี J Design นะคะ แล้วก็ถังน้ำค่ะ แล้วก็ ปืนฉีดน้ำนะคะ แล้วก็ดินสอพองนะคะ แล้วก็เป็นตัว Secret ค่ะ เราตื่นเต้นมากค่ะทุกคน อันนี้เราก็อยากได้เป็นเสื้อนะคะกับน้องดินสอพองนะคะ เสื้อกับดินสอพองนะคะ แล้วก็ Secret เราก็จะมาลุ้นกันเลยนะคะ ที่แกะก็อยู่ตรงนี้นะคะ <gasps> ทุกคนตื่นเต้นมาก <gasps> ทุกคน เดี๋ยวนะคะ เราได้เป็น Secret ค่ะ อันนี้เป็นลองใส่โทรศัพท์กันน้ำนะคะ เราได้ Secret นะคะเผื่อแบบเวลาเราเล่นสงกรานต์แล้วคนสาดน้ำมาใส่หรือยิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิงปืนฉีดน้ำอะไรอย่างเงี้ย โทรศัพท์เราก็จะไม่เปียกนะคะ เป็นซองกันน้ำนะคะ ทุกคน แล้วเราก็เอาโทรศัพท์ใส่ข้างในนะคะ มันน่ารักมาก สโลว์มากเลยค่ะ คนฟังเสียงนะคะ ด้านหลังบ้างนะคะ นี่เป็นด้านหน้านะคะ ถุงนี้นะคะเราก็ได้เป็น secret นะคะ เป็นอันนี้เลยนะคะ